ครับ
ครับสวัสดีครับผมเก่งเหนือศิษย์วัดสระแก้วครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาประมาณ2อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ตอนนี้ผมซ้อมอยู่ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอ่างทองครับ
อ๋ออยู่ที่อ่างทองเลยเรียนวิไลพละแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อตอนนี้เราเรียนอยู่นั่นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
และอยู่นั่นมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมเรามั้ง
ก็มีพี่ยอดมียอดฟ้าครับแล้วก็พี่เพื่อนๆในค่ายครับ
พวกที่เรียนที่แบบเป็นนักมวยที่เรียนที่วิไลพละช่วยกันเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้22ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ปล่อยๆอยู่ที่ประมาณ50โล52
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเดินบู๊ดุดันครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับเนี่ยอะไรธีรวัฒน์ธีรพัฒน์เคยต่อยเขาไหม
ครับ ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยและศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
ครับ ก็ดูมาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
เขามวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนไงดี
ก็เตรียมมารอดูบนเวทีครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขวุฒิเข้าไปทีเนาะวันนี้เรามาแทนไหม
มาแทนครับ
รู้ตัวเมื่อไหร่
เพิ่งรู้เมื่อวานนี้ครับเมื่อตอน
เมื่อวานนี้เอง ตอนเย็น
ประมาณ
บ่ายๆเย็นๆเนาะ
ตอนเย็นๆเลยครับ
แล้ว ล่าสุดเราต่อยไว้กับใคร
ต่อยกับสู้ศึกครับ
ที่
ที่นี่ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนไปวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อย108ครับ
108วันนี้ต่อย114เลยเนาะ
ใช่ครับ
เมื่อเช้ามาสอบหนักยัง
ตอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
112ครับ
ออกมาขาดเนาะเพราะว่ามันไม่เวทเราอ่ะ
ตอนแรกเขาบอกว่า13ครับแล้วก็มาแทนด้วยครับ
อ๋อ ก็เลยมาขาดเลยแต่ไม่เป็นไรวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหม
ปกติ พร้อมครับ
มาสู้ไหม
สู้ครับ
เอาชนะนะ
ครับ
อย่างไฟนี้ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ก็ปล่อยมาเลยครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราหลัก
มวยไทยประมาณ20ไฟต์ครับ
คนจังหวัด
จังหวัดตากครับ
เด็กจังหวัดตากเอาฝากเชิญช่วยแฟนคลับหน่อย
ก็ อยากสวัสดี ทุกคนจังหวัดตากก็ฝากเชียร์ผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่
ครับนี่เต็มที่ครับ
ถึงมาแทนเต็มที่แน่นอน
เต็มที่ครับ
ขอให้โชคดีขอบคุณครับ
ครับครับผมครับ
โอเคเรียบ